สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องและท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ผมยอดว่านเก่าๆก็จะพา เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน มาที่บ้านพ่อดาวนะครับ พ่อดาวเพิ่นมีเลขสูตรคำนวณนะครับ วันที่ผ่านมานะครับ เพิ่นก็ให้ สูตรคำนวณเพิ่นนี่ หกศูนย์ กับหนึ่งเจ็ดนะครับ ก็ออกหกศูนย์ล่างตรงๆเลยนะครับ งวดนี้ เพิ่นที่ได้ยังไงก็ตามไป ดูไปฟังไปชมนำกันนะครับ เข้ามาแล้วก็น่ากดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ เราที่ได้ยังไงเลขสูตรคำนวณเราก็ตามไปฟังพร้อมๆกันกับผมเลยนะครับ ตามผมมานะครับ ครับสวัสดีครับพ่อดาครับ
สวัสดีครับ
ครับ เอาเป็นไง อัน ได้ยัย กลับมาเมื่อใดก่อน
อื่นเออ
มื้ออื่น โอ้เด็กน้อยเขาโรงเรียนแล้วเนาะ โอ้ไปได้โดนเนาะยายไหม หลานก็สิเข้าโรงเรียนพอดีละ
มันปิดเทอมเด้
เป็นไดโชคดีบ่งวดที่ผ่านมาวัน
ถือหกศูนย์เนี่ย
โอ้เอ้า
ไม่ว่ามันถือหกศูนย์ถือเก้าศูนย์
ถูกเก้าศูนย์
เออถือเก้าศูนย์ถือเก้าศูนย์ยี่สิบบาท
เออ
มันมาฟันมือมันสิออก
ฟันมือสิออก
เออฟันมือเลขสิออก ฟันเห็นผู้เฒ่า ฟันเห็นผู้เฒ่าผู้ชายมันเบิ่งลักษณะท่าทางมัน ส่งหน้าว่าสดชื่นก็เลยตีเก้าศูนย์
อืม
ตีเก้า
พระยายบัวที่ว่า
เออเขาเรียกว่า
อืม
ก็ได้ตีเก้าศูนย์
มือเลขออกพอยบ่ได้มาตามก็ได้มาตามเพราะว่าไล่คลิปลงหมดแต่เช้าพุ่น ก็เลยคลิปลงเต็มแล้วก็เลยผมมามาตามอีก คันมาตามก็เลยสิได้เนาะ
ได้นะ
เออโอ้ยมัน
ได้ทั้ง ได้ทั้งเลขคำนวณพุ่นแหล้วคันปล่อยเลขคำนวณ
เออ เออ
เลขคำนวณก็มีหกศูนย์กับหนึ่งเจ็ด
เออ
เลขคำนวณ
เออ
มีหกศูนย์กับหนึ่งเจ็ด
อันหมู่นี่เขาว่าเขาถือหลายแต่ หมู่ยายอ้อยไหมหรือสี่สิบนี่ไหม
เออเออเขาก็สิฝัน เลขฝันเขานะเกี่ยวกับรถทะเบียนรถเขานำนะ
โอ้ ที่ว่าเขาเก้าศูนย์นี่เนาะ
ศูนย์เก้า
ศูนย์เก้า
เออ
โอ้นี่ว่าเขาถือหลายดี
เออ
นี่คือคิดว่าสิมาถามเขาที่มื้อนั้นแต่ว่าบัดเจ้าของมันคลิปเจ้าของมันลงเต็มไปหมดแล้วบัด
อืม
ลงสี่คลิปแม่ก็ นั่นเราไปก็บ่มีหม่องลงมันก็เลย บ่มาถาม คันโทรบ่มีเป็นสิล่ะ
เลข เริ่มเบิงเริ่มเบิงเริ่มเบิงเลขคำนวณ
เออ
บัดเลขออกแล้วจังมาเห็นโอ้ ออกหกศูนย์เลขคำนวณตัวนี่มัน
อืม
หกศูนย์กับหนึ่งเจ็ด
ได้ยินแต่นนทิยาแล้วว่าเลขพ่อดาว เลขวิ่งเขาดิเพิ่นว่า เออเมื่อนั้นบ่ได้ถามกันนี่เนาะเรียกนี่เนาะถามแต่ว่าเลขตาม
นี่มันที่ยามันว่าอยู่มันว่าวิ่งตัวใดก็บอกมันเจ็ดกับเก้า
เออ
เจ็ดกับเก้าอาจจะมานำกันก็ได้สนุก
เออ
แต่วิ่งเจ็ดกับเก้า
เออ ได้
เก้ามันก็เข้า
ได้ยินว่าว่า ของพ่อดาวนี่วิ่งเข้ามาตรงๆเลยท่านว่า
อืม
เอาวันนี้เป็นไงงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนหกเจ็ดนี่
ปล่อยแต่เลขคำนวณก่อนเดี๋ยวเลขฝันมันฝันเด้
อืมเพราะท่านเอาเลขคำนวณก่อนเอาสูตรคำนวณก่อนเนาะ
ฝัน เออ ฝันฝันยากอยู่
อืม มีมีวิ่งจังไดงวดนี้
บ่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 ได้วิ่งนี่เลขคำนวณคือตรงๆไปเลยเด้
ตรงตรง
เออ
บ่ตัวตัวเด่นมันแหมเด่น
บ่เลขเลขคำนวณบ่ได้เด่น
ตัวเดียวไหม บ่เด่นเลย
เออบ่ได้เด่นคือมันสิออกได้ มันสิออกได้ทั้งสองตัว
เออ
บ่ตัวใดกับตัวหนึ่งมันสิออก ไปจั่งซี้นะ
เอามีมีหยังบัดนี้
มีศูนย์สี่ กับห้าหนึ่ง
ศูนย์สี่
เออ
กับหาหนึ่ง
เออ มันสิออกแถวนี้ล่ะ
มีเท่านี้แม่นบ่
เออมีเท่านั้นเนี่ย
อัน ตัววิ่งตัวเด็ดตัวเดียวคือยังงวดว่างั้นเจ็ดกับเก้านี่บ่บ่มีถึงวันนี้
บ่บ่บ่มีคือว่าเลขว่าหันเป็นเลขฝัน
โอ้เป็นเลขฝัน
เออเลขที่ว่าเลขวิ่งนี่คือเลขฝันคือฝันฝันมันฝันเข้า
เลขฝัน เออ
อันนี้เลขคำนวณนี่มันบ่ มันบ่มันวิ่งบ่ได้เด่นบ่ได้เลขคำนวณมีสิทธิ์ออกได้ทั้งสองจุด
อืม
ทั้งสองตัว
เออ
จั่งซั้นเด้
ตรงๆเลยแม่นบ่นี่
เออตรงๆเลย ว่าหันมันออกหกศูนย์ตรงๆเลยล่ะ
อืม
เออ
อันนี้เป็น สูตรคำนวณเนาะ
สูตรคำนวณ ถ้าบ่ออกหกศูนย์ก็ออกหนึ่งเจ็ดมันมีสองตัวเท่านี้
อืม
มันสิออกตรงๆเลยนี่มันบ่ได้ว่าเด่นมันบ่ได้เด่นคือความฝันเฮาความฝันเฮามันเฮามันฝัน ฝัน เห็นอันนั้นฝันเห็นอันนี้มันก็เลย ฝันเกี่ยวจักสองเที่ยสามเที่ยก็ถือว่าเด่นล่ะ
เออ
ถือว่าเด่นได้วิ่งได้ไปจั่งซี้นะ
เออ คือว่าสิมีเรียกวิ่งคือว่างั้นอันนี้เรียกวิ่งบ่มีให้ตัวเด็ดๆเลย
บ่ ตัวเด็ดๆเลยเลขคำนวณ
อืมมัน
ว่าหันมันได้หกศูนย์
อืม
หกศูนย์กับหนึ่งเจ็ดมันเลยมาออกหกศูนย์
เรียกว่าหกศูนย์โอ้ตรงๆเลยตัวนี้ไหม
เออ ตรงๆเลยน่ะ
สามตัวบ่มีเห็นบ่
ว่าว่ามีสามตัวมีสองตัว
สามตัว
เออ
สามตัวบ่ได้ลงทุนหลายเดิ
ต้องต้องอยู่กับเลขฝัน
เออ
ที่จังสิได้เลขสามตัว
บ่บ่ได้ฝันประกอบแม่นบ่นี่
บ่บ่บ่ บ่ได้ฝันประกอบ
ครับก็เลขพ่อดาวนะครับเลขพ่อดาว ที่ผ่านมาวิ่งเก้าก็มาจริงๆงวดนี้ก็ให้มาแล้วประมาณที่หนึ่งมิถุนายนหกเจ็ดนะครับเป็นเลขเลขสูตรคำนวณนะครับ เลขวิ่งบ่ทันมีเพราะว่าบ่ทันฝันประกอบ ก็มีสองตัว ศูนย์สี่ กับห้าหนึ่ง นะครับในงวดวันที่หนึ่ง ปีนี้หกหกเจ็ดนะครับงวดที่ผ่านมาเนี่ยให้อัน หกศูนย์นั่นบ่
คือเก้าศูนย์
โอ้เก้าศูนย์
เลขคำนวณมันออกหกศูนย์ว่าหั่นน่ะ
เออเลขเลขคำนวณมีหกศูนย์เนี่ยบ่
เออหกศูนย์กับหนึ่งเจ็ดคือสองตัว
ก็หนึ่งเจ็ด
เออ เลขคำนวณมีหกศูนย์กับหนึ่งเจ็ด
มันเลยออกหกศูนย์
มันออกหกศูนย์
บาดนี้งวดนี้มี ศูนย์สี่กับห้าหนึ่ง โอ้ย มันจะบอกตัวศูนย์สี่ซะบ่แบบนี้
ก็แล้วแต่นะ
<laughs>
ถามว่าได้เลขคำนวณนี่
เออมัน
เลขคำนวณนี่ออกออกได้เลยว่า
ออก
ก็คือเลขฝัน
ออกได้เนาะ เปลี่ยนบนหรือเปลี่ยนล่างนี่
เป็นในวัด
เปลี่ยนได้เบิด
เออเป็นในวัดทั้งบนทั้งล่าง ลองเบิ่ง
เปลี่ยนไปครับบนล่างเนาะ
แล้วแต่
ว่างั้นก็ตรงๆ
ตรงเลยล่ะเออตรงเลยล่ะว่างั้นหกศูนย์
ออกล่าง เออ อันนี้ไปกลับแล้วก่อนมันมันเรียกบ่หลายตัว มันก็มักแบบเนี่ยมักแบบ หน่อยตัวนี่มันจังเงินทุนบ่หลายเนาะ
คันกลับมันมันหลายตัวนี่เขาก็บ่อยากนั่นปานใดเด้
ใคร เอฟ ซี ครับอ่อนแล้ว
เออ
บัดนี้เลข ศูนย์สี่กับห้าหนึ่งนี่เน้นตัวใด
ว่าว่าเน้นพอกันเลย
ทอกันเล่นบ่
เออออกได้ทั้งสอง
น้ำหนักทอกันเนาะ
เออ
ครับเป็นน้ำหนักทอกัน อะไรกันมัน เอาน้ำหนักทอกันศูนย์สี่กับห้าหนึ่ง แต่ที่ผ่านมาเนี่ยออกตรงๆเลย
ตรง
แต่งวดนี้ก็ อาจที่ตรงก็เป็นได้เนาะ ตัวตัวตัวน้ำหนาคือตัวศูนย์สี่
เนี่ย เออ
ตัวมันออกสุดก่อนตำแหน่งของของหกศูนย์มาหันเนาะ
เออ
หาหนึ่งนี่เป็น ตำแหน่งนี่เป็นหนึ่งเจ็ดงวดที่ผ่านมา
เออ
บาดนี้มันก็เลยออกตัวนั่งหนาหกศูนย์ บาดนี้ก็เป็นตัวข้างหน้านี่ ศูนย์สี่ ตัวข้างเป็นหาหนึ่ง ไปครับบนล่างนะครับเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลก็หวังว่า เอฟ ซี และท่านผู้ชมท่าน คงที่เห็นได้ยินได้ฟังแล้วนะครับ ให้พิจารณาญาณในการรับชม อันนี้มันเป็นเลขสูตรคำนวณของพ่อดาว ที่ผ่านมาก็เขาตรงๆ แล้วก็ความฝันกับมือเลขสิออกเนาะ
เออ
เราก็เลยได้มี โศกจักหน่อยถือว่าหลายแต่ว่าได้ทุน
เออ
กันได้มาตามมือเลขออกก็คือสิได้
ได้ทั้งบนทั้งล่างนะเออได้ทั้งบนทั้งล่าง
มีโศกนำอยู่ <laughs> ทั้งบนทั้งล่าง
อ่า
แต่ว่ามือนั่นมือมาสัมภาษณ์กันนั่นก็ว่าแต่ที่ตามเลขเก่าเนาะ เลขเจ็ดเจ็ดกับผู้ลูกทั้งกรุงเทพก็ฝันกับเกี่ยวของกันกับเลขเจ็ดเจ็ดอยู่ มันก็เลย ไปตามเจ็ดเจ็ดกับหกเจ็ดที่บันตัวนักมันน่ะ
กับเก้าเจ็ด
กับเก้าเจ็ดอีกตัวหนึ่งอีก
เออ
ก็เลยบ่ได้
เอาเจ็ดเก้า เจ็ดเจ็ดกับเจ็ดเก้าตัวหนักว่างั้น
เออ
เออ รอมือเด้ สิออกคนยังว่าฝันเห็นผู้เฒ่าก็ได้ตีเก้าศูนย์
อืม ความฝันนี่ ชอบอยากฝันเป็นปัญหาเตียวเด้เนาะ
เตียวเป็นปัญหาปัญหาเตียว
ที่เป็นโตนี่บ่บ่บ่ค่อยเข้าแม่นบ่
บ่บ่บ่
นี่ล่ะสุเที่ยก็ สุดฝันเห็นเฮียนหลังนั้นหลังนี้ก็เลขเฮียนเขาออกกันมาแล้ว
อ่า
มันชอบอยากเป็นเป็นปัญหาให้เฮาได้เตียว
เป็นปัญหา มันเป็นแต่ปัญหา
เอาสรุปอีกครั้งหนึ่งเพื่อว่าให้ เอฟ ซี ได้มั่นใจได้เห็นพ่อดาว ที่ผ่านมาวิ่งเก่ากับมาจริงๆงวดนี้ก็ให้มาแล้วงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนหกเจ็ดนะครับเพิ่นก็เรียกสูตรคำนวณของเพิ่นก็ มีสองตัว เด็ดๆเลยนะครับ ศูนย์สี่กับหาหนึ่ง ก็มีเท่านี้นะครับสูตรก่อนก็ได้สองคู่คือกันนี่ละ หกศูนย์หกศูนย์กับหากับหนึ่งเจ็ด
ก็นึก เออ
มันก็ออกหกหกศูนย์วันนี้ก็มีสี่ศูนย์กับหาหนึ่งไปกับบนล่างนะครับ เป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลนะครับก็หวังว่า
ศูนย์สี่
เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านคงสิได้ยินได้ฟังแล้วนะครับ ก็ขอขอบขอบคุณหลายๆเด้อพ่อดาวเด้อขอให้ เอฟ ซี มีโชคมีลาภกับแนวทางที่พ่อดาวได้บอกให้เนี่ย เอาขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณครับ
คร
สวัสดีคัรับ
บ
สวัสดีครับ